มีคำถามครับว่าพื้นเดิมเนี่ยเป็นพื้นหินขัดครับแต่ว่ามันมีความชื้นขึ้นมาครับจนเป็นหยดน้ำสามารถจะปูพื้นอะไรทับลงไปได้เลยไหมเดี๋ยววันนี้พี่มาชวนคุยครับจริงคำตอบเองก็คงเดาได้ไม่ยากนะครับว่าถ้ามีน้ำขึ้นมาขนาดนั้นแล้วเนี่ยการที่จะปูวัสดุอะไรทับลงไปเลยเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับไม่ควรทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไม้พื้นสำเร็จรูปรุ่นใหม่นะครับที่เป็นระบบการปูลอยนะครับอย่างเช่นพวกไม้พื้น SPC นะครับหรือว่าพวกกระเบื้องยางคลิกนะครับพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปูทับไปเลยเนี่ยพอเวลามีความชื้นขึ้นมาเนี่ยมันจะหมกอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มันอาจจะทำให้ขึ้นราได้นะครับก็จะไม่ค่อยปลอดภัยต่อสุขภาพครับหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีนี้ครับเจ้าของคำถามเนี่ยถามมาเฉพาะเลยนะครับว่าใช้เป็นไม้พื้นลามิเนตได้ไหมไม้พื้นลามิเนตนี่ยิ่งไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีความชื้นขึ้นมาเป็นเม็ดขนาดนั้นเนี่ยโอกาสที่ไม้พื้นลามิเนตเนี่ยมันจะบวมนะครับมันมีครับหรือว่าแม้แต่พวกวัสดุสำเร็จรูปที่เป็นระบบทากาวนะครับเช่นพวกกระเบื้องยางที่ใช้กาวยางทานะครับพวกนั้นก็ไม่ควรจะปูทับเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพื้นเนี่ยมันมีความชื้นขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายครับกาวที่เราใช้ปูกระเบื้องเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะลอกล่อนอยู่ดีครับในวิธีการแก้ปัญหานะครับก่อนที่จะปูวัสดุอะไรทับลงไปก็ตามนะครับก็คงต้องปิดปัญหาเดิมให้เรียบร้อยนะครับอย่างเช่นถ้าในกรณีนี้เนี่ยมันมีความชื้นนะครับก็อาจจะต้องหาพวกกันชื้นหรือว่ากันซึมต่างๆนะครับทาปิดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่ให้ความชื้นขึ้นมาแล้วค่อยปูวัสดุใหม่ทับลงไปครับลองใช้กันดูครับ